อืม อืม
พักเที่ยงยังคะเนี่ย
อืม
กินข้าวแล้ว อ่ะแล้วเด็กๆมีกี่คนเนี่ยน้อยจัง
อืม
มันลาดไม่ลงแล้วเหรอครับ มัน
อ๋อ
ใช่ครับมันมันจะเปียกแล้วนะครับ
ครับ
ภาพนี่มันแบบ
อืมอืม
ปกติห้องนี้จะเป็นโรงอาหารเรา
อืม
เนี่ยในห้องนี้ครับ ตอนนี้ก็ครึ่งประตูแล้วครับ ตรงนี้น่าจะซักเปิดลุงโลเขาเรือมา เนี่ยครับในนี้มันเป็นท่านผอครับ
อ๋อผอสวัสดีครับ
ครับ
<laughs>
ท่านจะดูแลครับท่านจะดูแลเราสามโรงเรียนนะครับ
ครับ อ๋อ ไม่มีอาจารย์
โอ้ยต้อง
ไม่มี
สสประดิษฐ์มาก็ใส่
อ๋อ
ยังนี้จะลึกอีกครับนี่
เหรอ โอ้โห
อดีตนี่นี่อดีตนี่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 
อืม
เนี่ยครับรอยของปีหกห้า
อันนี้ปีหกห้านะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ปีที่แล้วน่าจะประมาณนี้ครับเนี่ยปีที่แล้วหกหก
อือหือ อืม เออเดี๋ยวพี่แป๊บนึง อ๋อ อันนี้ก็คือท่วมหมดเลย
ทั่วหมดครับ
โอ้โห ไม่เหลือเลยเนี่ย ไหนนะฮะ
เราหกห้าเนี่ยครับ
อันนี้ปีหกห้า
ใช่ครับน่าจะประมาณสองเมตรกว่าคือมิดประตูอะครับ
ครับ อืม
มันจะเป็น
อือหือนี่โรงอาหาร
หน้าต่างพวกนี้จะต้องถอดออกหมด
โอ้พัดลมพัดลมมานะ
ปีหกห้าเนี่ยครับเกือบถึงพัดลมตัวนี้นะครับน้ำอ่ะ
อืม ครึ่งขานี่ขนาดแค่แรกๆนะ
มันเยอะ นี่น่าจะประมาณห้าสิบเซนได้เหรอครับห้าสิบหกสิบเซนนะครับ
ครับ
เนี่ยครับของที่เรายังคือถ้ามันยังทันอยู่นะครับถ้ามันไม่ทันอาจจะต้อง
อืม
ท่วมครับถ้าสองพันอ่ะเพราะทุกวันเนี้ย ทุกวันขึ้นทุกวันนะครับหกเซน นี้น่าจะเหลือเด็กอยู่ประมาณตรงนี้น่าจะประมาณ ห้าหก คนครับที่เหลือขยับไปรวมกับโรงเรียนข้างๆต้องย้าย
ปุ๊บ
ห้องครูมีสองคนมีคนเดียว มีช่วงไหนช่องสาม
แล้วน้ำมันไม่ค่อยดีด้วยนะ เดี๋ยวผม
เอาแค่อาการุณพอไหมครับ
ไม่ได้เอาไฟมา ไม่เป็นไรได้อยู่ อืม อืม ป่วมเลย โอ้โห เสียหมดเลย
อ่วมไงครับครับ
ครับ
แต่ว่ามันหนักเป็นบางที่เนี่ยถ้าเดี๋ยวถ้าพี่เข้าไปตรงนี้แต่
อืม
แต่ต้องเดินเข้าไป
ครับ
ถนนเดินราวให้มันเปียก
เครื่องดนตรีไทย อ่ะเอาเลย
มามาคิว อ่าคิวสองคัน
อย่าโดนน้ำนะ
เออยกขึ้น
อืม
อย่าโดนอย่าโดนตีโดนน้ำ
คิวเปียกแล้ว
อืม
เออเดินเข้ามาไป อย่าโดนน้ำ เออ ขอบคุณครูไป
วางแล้ว
อ่าน อืม
เนี่ยเลยไปตรงนี้สักร้อยเมตรครับถนนหมู่บ้านอ่ะ น่าจะขาดแล้ว
อืม ใช่
ครับ
ตุลาช่วงประมาณวันที่เท่าไหร่
เราเปิดพอปิดวันที่สิบครับเราเปิดเปิดวันที่วันที่หนึ่งพฤศจิกาครับ
อ๋อก็เป็นช่วงเวลาที่น้ำใหญ่ปีก็จะปิด ช่วงปิดเทอมพอดีอ๋อ
อืม ท่วมทุกปีไหมฮะ
อืม
ถามว่าเกือบทุกปีไหมก็เกือบทุกปีครับปีที่แล้วก็ท่วมสองครั้ง ปัญหาที่มันหนักก็คือช่วงเราเก็บอุปกรณ์การเรียนเก็บโน่นเก็บนี่
โอ้น้ำลด
อืม
ดินที่ขี้โคลนสูงขนาดนี้เลยครับ
อืม
แล้วเรา
ต้องน้ำฉีด
เราต้อง ไปขอความอนุเคราะห์จากเทศบาลกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อืม
หรือชลประทานที่เพราะจำนวนของเราหรือว่าครูด้วยเด็กมันไม่พอ
บุคลากร อ่า
ครับ
บุคลากร
โอ้แล้วเอาออกยากมากต้องใช้น้ำน้ำแรงฉีด
น้ำแรง
ช่วยกันฉีดช่วยกันกวาด
แล้วส่วนใหญ่เทศบาลอบตก็มาช่วย
มาช่วยครับมาช่วยกำนันผู้ใหญ่บ้านช่วยครับคน
มาช่วยทุกครั้งใช่ไหมอ๋อ
เออ
ช่วย
ร้อยหนึ่งเออไปลูกไป
เอาไปข้างบน อืม
ห้องนู้นเลยครับ
เออ
ต่อไป
ครับ
ทำหลังคา ทำให้ฝนตกเปียก
นี้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นที่กินข้าว
ไปนั่งไป
ห้องเรียนที่เก็บของห้องสมุด
อืม มาไว้บนนี้หมดเลยครับ
มาคือมันต้องรวมอยู่บนนี้หมดนะครับเพราะว่าข้างล่างเราไม่มีแล้ว
อืม
นั่งลูก
อ๋ออันนี้ห้องน้ำข้างบนก็มี
นี่ครับมี
ต้องมีค่ะ
เพราะว่าพอท่วม
ครับทุกอย่างรวมอยู่บนนี้หมด
อืม
ห้องเก็บของ
ไปด้วย
เก้าอี้ จะได้รู้เปิดหน้าเดียวกันเอาหน้าที่ อะไรเนี่ยเก้าสิบเก้าอ่ะ
ไม่มีสามคนใช่ไหม
อ๋อ
มีร้อย
ไหน
เออ
ลงทะเบียน ไอ้ที่คนเป็นธุรการ
อ่าหน้านี้
เป็น กรรมการก็จะไปประชุม
อืม
เราเป็นนักกีฬาบอกว่า
เขียนเลยเนี่ยอันนี้ก็เขียนได้อันนี้ทำไมไม่ได้เขียนอ่ะ
ซ่อนครูคนหนึ่ง
ต้องกลับไปทำหน้านี้
ที่ นี่คนหนึ่งที่ประดูคนหนึ่ง
เนี่ย
อันนี้
แต่ก็อันตรายไหมคะผอ
แต่นี่ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวก็ไปทำด้วยเนี่ยอันนี้จริงเลยล่ะต้องไปทำกันบ้านด้วยใช่ครับอันนี้คือน้ำที่สต็อกไว้เพราะว่าเดี๋ยวน้ำท่วมเนี่ย
อืม
เออน้ำรถน้ำเข้ามาส่งไม่ได้
เพราะว่าโรงเรียนขยายมันก็
อ๋อ อืม
น้ำพวกนี้ก็เลยต้องเตรียมเตรียมการไว้ก่อนเพราะว่า
ขนมมันอะไรอยู่นี้หมดเลยฮะ
ระยะเวลาประมาณสองเดือนเนี่ยถ้าไม่มีน้ำกินเนี่ยคือลำบากที่สุดแล้วเพราะน้ำประปาที่มันมันกินไม่ได้ครับ
เลยต้องเตรียมไว้นะฮะ
เลยต้องเตรียมสต็อกไว้
อืม
เตรียมของไว้ให้เขาหมด
แต่เด็กพวกนี้มันมันมีพรสวรรค์อยู่อย่างนั้นมันเป็นภูมิปัญญาเขา
ครับ
ไม่กลัว
แต่เขาก็จะไหว้ธรรมชาติของเขาได้เขาเอาชีวิตรอด
เออหนูก็ยังว่าแถวนี้เด็กทำไม
มันเป็นมันเป็นภูมิปัญญา
ไม่กลัวหรอกครับปิงเปิงเนี่ยครับไม่กลัวเมื่อกี้
ต้นไม้เนี่ยเราจะปลูกลงพื้นดินไม่ได้เลย
ใช่ที่นี่ทำแปลงเกษตรแบบ
ก็ ต้อง
แปลงเกษตรเด็กแบบ
กระถาง
การไว้หน่อยนะ
ตายหมดถ้าลงพื้น ตายหมดครับ
ไปแล้ว
ปลูกก็ปลูกไม้ที่ไม่โดนน้ำแล้วไม่ตาย ถ้าปลูกพันธุ์
หนูเคยตกน้ำไง
อืม
คือ
คนที่เคยตกน้ำก็ต้องกลัว
ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วเคยตกน้ำตอนตกสระอีกเกือบเอาชีวิตไม่รอดอีก
ทีนี้ ทีนี้ฝังใจ
ใช่ฝังใจมันจะฝังใจครับ
ฝังใจ
ฝังใจครับ
คือหนูไปขอบสระหนูก็ว่างั้นแหละ
เออ
แก่เขาใช่ไหม
ไม่ครับเขาอยู่ต่ำสุดอย่างนั้นแหละ
ตาม
ตามสุด
อ๋อ
จมูกถึงน้ำก็ตายแล้ว
อืม
ก็ทาใหม่เชียว
ทานทุกปีครับอันนี้
อืม
ทาใหม่ทาใหม่
หม้อหรือเอาสายออก
ครับ
เนี่ยพวกนี้ครับเนี่ย คือเขาทำแล้วมันไม่เสร็จก็ห้อยแล้วมันต้องลุยน้ำไปเปิดไฟ เขาลงไปเล่นไงเนี้ยเขาก็อาจจะไม่รู้ว่าสายมันมีไฟไง ก็ยอมตัดเลยแล้วก็จมน้ำท่วมก็ต้องจมครับอันนี้
ก็จมยกมันยกไม่ได้
มันยกไม่ได้ครับ
แต่วันนี้ก็มาซ่อมมาทาสีใหม่
มันมาทาสีใหม่
ใช่มีอย่างเดียวคือทา
อาจารย์ครับตรงเนี้ยน้ำมันขึ้นมาประมาณกี่วันแล้ว
อ่าเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาครับ
อืม
อืม
ครับ
แล้วมันขึ้นมาไวไหมฮะหรือช้า
อ่าวันนี้ไวที่สุดครับตรงนั้นก็ขึ้นเรื่อยๆวันนี้ขึ้นมากและไวด้วยแต่ตอนนี้เริ่มหยุดแล้วครับ
อืม ครับ อืมเห็นบอกว่ามันขึ้นมาแล้วมีห้องเรียนข้างล่างด้วยห้อง
ใช่ครับมีหนึ่งห้องแล้วก็ด้านโน้นก็หนึ่งห้อง
อืมแล้วตอนนี้ให้เด็กไปอยู่ตรงไหนครับ
ครับ ตอนนี้ผมให้เด็กขึ้นข้างบนแล้วก็ของที่สำคัญเนี่ยนะแล้วก็มีประโยชน์ต่อจากการเรียนการสอนผมก็
อืม
ช่วยกันขนขึ้นข้างบน
อืมแล้วเรียนก็เรียนข้างบนเลยตอนเนี้ย
ครับ เรียนข้างบนเลยครับตอนนี้
ครับ
ครับ
มันเราดูแลความปลอดภัยยังไง
ก็ก่อนถ้าเด็กเดินทางถ้าน้ำท่วมมากเราก็ให้ใช้เสื้อชูชีพ
อ๋อ
นะครับแล้วก็ให้ผู้ปกครองมาส่ง
อืม
แล้วก็พอถึงโรงเรียนแล้วก็ถึงโรงเรียนแล้วก็เป็นอำนาจของคุณครู
อืม
นะครับที่จะต้องดูแลเด็กไม่ว่าจะช่วงช่วงเดินทางมาถึงแล้วแล้วก็ในขณะเวลาเรียนและเวลารับประทานอาหารและช่วงพักเที่ยง
อืม
ก็ต้องระวังมากขึ้นในกรณีพิเศษ
พอทานอาหารก็ทานข้างบน
ทานข้างบนหมดครับแต่ว่าช่วงพักพักเนี่ยเขาจะลงมาเล่นข้างล่าง
อืม อืม
คุณครูก็ต้องมานั่งกับเด็กครับ
เห็นบอกว่ามีของบางส่วนก็เสียหายด้วยที่น้ำมา
ก็ก็มีบ้างครับบาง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 ปีเอาไม่ทัน บางทันเพราะว่าหนึ่งที่มันมันเอาไม่ทันคือหนึ่งบุคลากรเราน้อย
อืม อืม
ทั้งคุณครูแล้วก็เด็ก
อืม
มาไวก็เอาไม่ทันบางทีมากลางคืนแบบนี้ครับ
ครับ
เราเอาไม่ทัน
แล้ว เห็นกำลังขนของไอ้อุปกรณ์ดนตรีไทยด้วยตอนนี้
ใช่ครับเพราะว่าต้องต้องรีบขนเพราะว่าของประเภทนี้ถ้าโดนน้ำแล้วมันจะเสียหาย
เป็นไม้ด้วย
ครับมันเป็นไม้ไผ่ ถ้าโดนน้ำแล้วมันจะเสียหายจะใช้ไม่ได้ครับ
อืม อืม
ครับ
ฝากบอกผู้ปกครองเป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้น้ำท่วมกับเด็กที่
ก็ ก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยครับในช่วงเดินทางเพราะว่า เวลาเดินทางมันจะผ่านแม่น้ำน้อย
อืม
พายเรือมาแล้วก็น้ำในแม่น้ำน้อยเนี่ยมันจะแรง
ครับ
บางทีมันอาจจะฟั่มได้เรือเพราะฉะนั้น
อืม
เราเราต้องการเสื้อชูชีพที่มีคุณภาพ
อืม
พอถ้าเกิดมันฟั่มปุ๊บเนี่ยถ้าถ้าเสื้อชูชีพที่มีมาตรฐานเนี่ย ถ้าเรือฟั่มปั๊บเนี่ยเด็กมันจะหายท้องเลยครับ
อืม
มันจะไม่ฟั่มหน้ามันจะหายท้องเลย
เราเป็นห่วง
เป็นเป็นห่วงครับเพราะว่าก็เหมือนลูกเราแหละครับ
อืม
พ่อแม่ก็รักทุกคน
อืม
แต่เราเราค่อนข้างจะ ลำบากใจเหมือนกันนะครับเป็นห่วงไปหมดอ่ะ
อีกหนึ่งอาทิตย์อาจจะมีการระบายน้ำมากกว่านี้เกือบสองพัน
ก็ตอนนี้ก็ก็คุยกับคุณครูแล้วแหละ
ครับ
ว่า เราก็ต้องเพิ่มความความระมัดระวังมากขึ้น
ครับ
ในในเรื่องความปลอดภัยของเด็กนะครับ
อืม
เราก็เตรียมการไว้แล้ว
ถ้ามากกว่านี้เราอาจจะต้องปิดใช่ไหม
มากกว่านี้ก็ จากประชุมครูและอาจจะ
ต้องปิด
ปิดเรียนใช้ระบบออนไลน์
อ๋อ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ปิดยังเรียนนะ
ยังไม่ปิดครับยังไปมาได้อยู่ครับ
อืม โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ